มึงสัญญาได้ไหมว่าจะเป็นเพื่อนกับกูตลอดไป
อืม กูสัญญา
นี่มึงชวนกูมาแค่เนี้ยนะ
เออ ก็กูอยู่บ้านคนเดียว ไม่มีใครอยู่กับกู มีของดีมาด้วย
นี่อะไรวะ
อย่าถามเยอะ กูได้มาจากรุ่นพี่ อ่ะ นี่ของมึง ของกู
แล้วมันช่วยอะไรวะ
มันช่วยลดความเครียดอะ
กูเชื่อแล้วว่ามันคลายเครียดจริง
ๆ กูบอกแล้วแม่ง ของแม่งดีจริง
เออ กูเชื่อมึงละ
เงินแม่ไปไหม เงินนั้นแม่ต้องเอาไปจ่ายค่ารักษากับค่ายาแม่
หนูไม่รู้แม่เอาเงินไว้ไหน เฮ้ย พูดมากน่ารำคาญ มิน มาเอาของที่เปนสั่งไว้ว่ะ
เงินมาของไป
ไปกับกูปะเนี่ย
ไปเติมเหรอ
เออ
เออ ไปด้วยดิ
ผีบ้า ผีบ้า มึงผีบ้า ผีบ้า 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 ผีบ้า
ฝากไว้ก่อนนะมึง
ผีบ้า
แก้ว แก้ว
แก้วเอ้ย
ไม่ลูก
เอาแม่ แก้วอยู่ไหมจ๊ะ
แก้วไม่อยู่ โทรไปก็ไม่รับ ไปไหนไม่รู้
อ๋อ หนูไปตามหาแก้วเองค่ะ
โอเค
ฝากแมวหน่อยแม่ ฝากหน่อย อยู่ดีๆ นะ
กูขอโทษที่ต้องทำแบบนี้นะแก้ว กูเกลียดมึง ได้ยินไหมว่ากูเกลียดมึง กูเกลียดมึง
ที่เดินทางกลับมา แค่อยากเห็นหน้าเธอ แค่อยากรู้ว่าเธอสบายดี
แล้วพากันประกอบความเพียรในการเจริญอสุภกรรมฐ หลายประการ
ผี ผีผีแก้วผี ผี กลัว กลัวผี ผี กลัว กูขอโทษ แก้วขอโทษ แก้วขอโทษเพื่อนกูผิดไปแล้ว ขอโทษ กูขอโทษเพื่อนให้อภัยกูเถอะนะ กูผิดไปแล้ว
เธอต่อจากนี้ต้องมี น้ำตา อย่าเอ่ยคำลาด้วยความเสียใจ ให้จำแต่เรื่องดีๆ
กฎแห่งกรรม ยุติธรรมเสมอ คุณทำกับใครแบบไหน มันจะกลับมาหาคุณแบบนั้น ดังนั้นจงทำสิ่งที่ดีเสมอ และสิ่งที่ดีจะกลับมาหาตัวคุณค่ะ